เราอะ ขณะฝึกสอนอะแล้วเราต้องกลับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยในวิชาสัมมนา1ของฝึกสอน1และสัมมนา2ของฝึกสอน2คำถามคือเราอะ คุยไหม เรานั่งนิ่งๆตลอดชั่วโมงไหมคำตอบคือไม่ครูก็เลยถามว่าแล้วคุยเนี่ยกี่ครั้ง เขาก็บอกว่านับครั้งไม่ถ้วน <laughs> นับไม่ได้เลยนะคะมันเยอะมากครูก็บอกนี่ไง ขณะที่เราเป็นผู้ใหญ่นะเป็นนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีนะเรายังคุยยังพูดยังอยู่ไม่นิ่งเลยแล้วกับเด็กเล็กๆล่ะป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เพราะอะไรเราถึงคาดหวังเขาสูงมากนะคะ ครูก็เลยถามว่าแล้วจริงๆธรรมชาติผู้เรียนเด็กเล็กเนี่ยคืออะไร เขาก็บอกว่าอยู่ไม่นิ่งนะคะชอบเล่น ครูก็บอกแล้วธรรมชาติตัวเราเป็นคนยังไงเขาก็บอกเขาเป็นคนชอบความสนุกชอบความสุขนะคะแล้วก็ขี้เล่นครูบอกนี่ไงธรรมชาติของทั้งคู่ทั้งสองวัยเหมือนกันเหตุใดเราจึงไม่ได้นำธรรมชาติของตัวเราและธรรมชาติของเด็กเนี่ยมาคลิกมาจูนกันล่ะนะคะครูก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยลองใหม่สิคะ ลอง เหมือนกับว่าลองอีกเลเวลหนึ่งคือจากการเก็บเด็กควบคุมเด็กเป็นการกระตุ้นเป็นการส่งเสริมทำให้เขาตื่นตัวตื่นเต้น alert ติดตามบทเรียนของเรานะคะลองดูเขาก็ได้กลับไปคิดนะคะแล้วก็ กลับไปพัฒนานะคะซึ่งมีเคสหนึ่งนะคะจริงๆแล้วมีประมาณ3เคสครูเล่าเคสหนึ่งแล้วกันมีเคสหนึ่งนะคะที่ทั้งเขาและครูเนี่ยเสียน้ำตาไปด้วยกันนะคะคือครั้งแรกไปนิเทศเขาหลังจากที่เขาเนี่ยฝึกสอน ผ่านไปเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นครูไปนิเทศเขาแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกตื่นเต้น ครูบอกเอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆครูไม่มองแล้วหรอกนะคะ ปกติครูก็จะไม่ไปนิเทศครูจะไม่มองใครเลยนะคะแต่ครูจะใช้การฟังเอาแล้วก็ ให้ข้อคิดเห็นนะคะแล้วอาจจะแบบ มองแวบๆไม่ให้เขารู้สึกตื่นเต้นนะคะครูก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ครูก็เลยไม่ได้มองเขาเท่าไหร่นะคะเขาก็สอนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย พอท้ายคาบ ก็มาสรุปกันเขาก็บอกว่าวันนี้เขาทำแบบไม่ค่อยโอเคเลยนะคะแล้วเขาก็ เริ่มเหมือนกับ หน้าเบ้แล้วเขาก็ อึดอัดอึดอัดอึดอัดจนในสุดโอ้โหน้ำตาไหลทะลักออกมาแบบพลั่งพลูแบบ อะไรเงี้ยแบบคือรู้สึกว่า ทำไมล่ะฉันอุตส่าห์เตรียมอ่ะเตรียมแผนเตรียมกิจกรรมเตรียมสื่อเตรียมสารพัดเพื่อผู้เรียนน่ะทั้งวันแล้วก็ตอนคืนฉันก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยเพื่อการเนี้ยทำไมเด็กถึงไม่ตั้งใจฟัง ครูก็เลยบอกว่า เมื่อสักครู่เนี่ย มีตอนไหนที่เด็กแบบได้ยิ้มได้หัวเราะบ้างไหม หรือตัวครูผู้สอนเองอ่ะมีตอนไหนโมเมนต์ไหนที่เราอ่ะมีความสุขเราหัวเราะเราแบบ สนุกสนานไปกับเด็กอ่ะมีโมเมนต์นั้นไหม ก็คำตอบคือไม่ นี่แหละค่ะคือผู้สอนอ่ะต้องรู้สึกก่อน นะคะผู้สอนต้องรู้สึกก่อน บทเรียนอ่ะมันจริงจังมันซีเรียสนะคะแล้วก็มีความเครียดเพราะนั้นผู้สอนเครียดปุ๊บมันก็สื่อผ่านถึงผู้เรียนก็ทำให้ผู้เรียนเครียดด้วยนะคะดังนั้น จากเฟรมนะคะจากหน้าจอเนี่ย เราพูดถึงว่า ให้ความรักนำความรู้ไปสู่ใจผู้เรียนหรือให้ความรู้สึกนำความรู้เพราะฉะนั้นอย่างแรกค่ะเราต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกสนุกรู้สึกมีความสุขตื่นเต้นตื่นตัว alert แล้วก็ติดตามบทเรียนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้คือการเปิดใจผู้เรียนถ้าขั้นนี้เราทำให้เด็กเนี่ย alert ได้นะคะอาจจะเป็นเพลงเป็นภาพเป็นเกมเป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เด็กเนี่ย ตื่นเต้นตื่นตัว alert ได้เนี่ยแหละค่ะเราได้ใจเขาในช่วงแรกแล้วนะคะและสิ่งที่พูดถึงว่าความรู้สึกนะคะตื่นเต้นตื่นตัว alert นะคะอันนี้คือความรู้สึกทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นความรู้สึกจึงสำคัญและควรจะนำความรู้ในช่วงต้นนะคะและทุกๆช่วงถ้าใช้ความรู้สึกนำได้ประสบความสำเร็จเลยนะคะ พอหลังจากที่เขาแบบพลั่งพลูน้ำตา ไหลแล้วก็ความรู้สึกที่พลั่งพลูแล้วเขาก็ เหมือนกับ เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรดีครูก็บอกเขาว่าเนี่ย ไม่ได้มีใครเก่งมาตั้งแต่ต้นหรอกทุกคนน่ะ ก็อยู่ในช่วงเรียนรู้กันทั้งนั้นเลย เราเคยฝึกสอนมาก่อนไหมล่ะเราเคยสอนมาก่อนไหมเขาก็บอกว่าไม่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่เราก็ต้อง เหมือนกับเราจะได้เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในที่สุดเราก็จะก้าวได้สูงขึ้น เอาล่ะ เมื่อครูพูดถึงใช้ธรรมชาติความสุขความสนุกระหว่าง ตัวเราแล้วก็ผู้เรียนมาเชื่อมกันแล้วนะคะสิ่งต่อไปก็คือว่า จะทำยังไงให้กิจกรรมนะคะในแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันนวลเนียนแล้วก็กิจกรรมทุกช่วงเนี่ยทำไงให้มีความสุขนะคะแล้วก็ทำให้เด็ก alert หรือทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นหรือกระตุ้นจินตนาการนะคะ อันเนี้ยก็ให้คำแนะนำเขาไปเยอะมากเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายแต่การให้คำแนะนำครูต้องขอเสริมนิดนึงว่าครูจะไม่ใช่พูดพูดพูดนะแต่ครูจะตั้งคำถามแล้วให้เขาได้คิดแล้วเขาได้สะท้อนแล้วก็ค่อยสรุปนะคะ เป็นประเด็นให้เขาได้กลับไปคิดเพราะนั้นหลังจากผ่านไปประมาณเดือนนึงก็ไปนิเทศเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้ตัวเขาแล้วก็ครูเนี่ยเสียน้ำตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เขาได้สอนเสร็จ ปรากฏว่าโห ระหว่างสอนเนี่ยเด็ก alert มากมีความสุข และที่สำคัญตัวผู้สอนเนี่ยโหสนุกสุดๆนะคะ และมีความสุขตั้งแต่ต้นจนจบ พอหลังจากที่สอนเสร็จ เขาก็มาพูดว่าเนี่ยอาจารย์หนูทำได้แล้ว แล้วเขาก็น้ำตาไหลพรากครูก็ ปิติไปกับเขาแบบตื้นตันคือชื่นชมแล้วก็รู้สึกปลื้มมากที่เขาเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนตัวเองหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่ร้องไห้ในช่วงต้นด้วยความผิดหวังนะคะ แล้วก็รู้สึกท้อแท้ แต่พอเขาตั้งใจแล้วก็พยายามนะคะ ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท สุดท้ายคนทุกคนทำได้ค่ะ ถ้าเราทุ่มเทมากพอ เราตั้งใจมากพอทำได้ แล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะคะ แล้วครูก็ เหมือนกับ ดีใจกับเขา แล้วก็บอกเขาว่าเราวันนี้เราเก่งแล้วนะคะ เราทำได้ละ ประสบความสำเร็จละ ครูขออย่างหนึ่งนะคะ ขอว่า เราอย่าหยุดพัฒนา เราเก่งได้อีก เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราเก่งและพอใจณจุดนี้ เราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ตรงจุดนี้ตลอดไป เขาก็ฟังแล้วเขาก็เข้าใจ แล้วครูก็เชื่อว่าเขาจะไป เหมือนกับว่าก้าวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆว่า เมื่อเราปรับเปลี่ยนนะคะ จากการควบคุม จากการเก็บเด็ก เป็นการกระตุ้น เป็นการส่งเสริม ให้ความรู้สึกนำความรู้ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมหัศจรรย์จริงๆนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกของครูผู้สอน โดยเฉพาะนักศึกษานะคะ นักศึกษาฝึกสอนเนี่ย จะยิ่งมีความรักในวิชาชีพครู แล้วก็ซาบซึ้งมากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึก แล้วเขาก็แบบก็เห็นเป้าหมายชัดเจนว่า ฉันเป็นครูแน่นอน คือบางครั้งอะค่ะ แม้ว่าขณะฝึกสอนหรือฝึกสอนเสร็จแล้ว บางคนก็รู้สึก เหมือนกับถอดใจก็มี หรือบางคนไม่เอาละ ไม่อยากเป็นครูละนะคะ เพราะฉะนั้น แม้จะในช่วงฝึกสอนจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ถ้าเราสามารถบิวแล้วก็ทำให้เขา รักนะคะ ในวิชาชีพครูแบบเหมือนกับดื่มด่ำซาบซึ้งกับความรู้สึกของการเป็นผู้ให้แล้วมันมีความสุขที่เราได้ถ่ายทอด เราได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กแล้วเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลง อันนี้มันเป็นความสุขแบบ จริงๆ เช่นกันค่ะ ถ้าเขาเห็นเด็กเปลี่ยนแปลง เหมือนที่ครูเห็นเขาเปลี่ยนแปลง ความสุขความภาคภูมิใจมันแบบสุดๆไปเลย แล้วก็รู้สึก ยิ่งตอกย้ำในวิชาชีพครูของตัวเองด้วยนะคะ ของตัวเองไปด้วยว่า เนี่ยเราก็ยิ่งต้องพัฒนาตัวเอง ทำยังไงให้เขาแบบเก่งเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะคะ อยากจะบอกว่าครูเข้าใจคนที่ไม่เก่งว่า ทำยังไงที่จะให้เก่งไวขึ้น เพราะครูก็เป็นคนที่ไม่เก่งมาก่อนนะคะ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ณ วันนี้ก็ไม่ได้เก่ง แต่คิดว่าตัวเองต้องพัฒนาไปได้อีก ได้อีก ได้อีกไปเรื่อย